สรรพศาสตร์แห่งราชธานีที่ปรากฏอยู่ภายในวัดโพธิ์ตามรูปแบบของศิลาจารึกในหมวดต่างๆนั้น พระมหากิตติศักดิ์โคตมะสิทโส ได้ทำการรจนาเอาไว้อยู่ในรูปกลอน เพื่อให้จดจำได้ง่ายมีดังนี้ ศิลาจารึกผนึกไว้ได้8หมวด หากเจ็บปวดหมวดยาตำราหมอ อีกฤาษีดัดตนบนเขาหมอ สร้างเติมต่อหมวดอนามัยได้สำราญ